สวัสดี ช่องบ่าวฟ้า กกตูมที่เคารพรักทุกท่าน สำหรับวันนี้ที่กกตูมก็มีคนหายนะครับ มียายเพลินแนวว่าหายนะ
เอาจุดอยู่นั่นแหละ
เออเห็นแล้วเนาะมานะโอ้ยลูกหลานก็ดีใจขนาดละยายบัดนี้พาเดี๋ยวไปหากลางค่ำกลางคืนนี่ ไปอยู่ซิเลอร์
ตกลงห้องก็จะเจ็บ
ยายยูนเด้
ที่ดูได้อีปาน่ะ
อีป้าเดซ่าซนนะพ่อมินมา
โอ้ ไปเผลอยังหลงป่าน่ะ
ไป ได้ทางไป
ฮะ
ได้ทางไป
เออแล้วเพิ่ไปเห็นบ่เนี่ย
เขาอัน
เพิ่ไปขึ้นไปก่อน
น้อย
เออเรา ไปแล้ว สาวรถนะเว้าอยู่เจ้าอย่า
เออ
สู่จะไปเด้อสอง
และ มืดแล้วอยู่แบบเรือบ่เนี่ย
เก็บอยู่ที่เลย
ไม้ขูดขูดบ่ได้ขูดบ่
โอ้
ไม้มือบ่ได้ขูดบ่
เป็นน้ำยายเอ้ยเกิด
เจ็บอันนี้ตกตะห้องเจ็บอันนี้
เดินทางไปหยังไปเก็บมะกระบอก
เก็บกระบอก
โอ้เจ็บอยู่บ่
เจ็บ
เจ็บไปตก
กันลงมือเป็นอย่างนั้นนะ
เอามานั่งกินเจอดูยาย
เอาน้ำลูบเอาเหล้าน้ำลูบเอาเหล้า
ไม้ดอกไฟดอกปากลูกอม
อ๋อ สาวเตอร์บ้านเฮละเนาะก็ อันเขาห้องอยู่อกๆกันเนี่ยได้เห็นยังบ่ซาได้เห็นเขาลงมาแล้วบ่
เออห้องแล้ว
เออ สำหรับ ยายทองมีกับยายสี ที่หลงป่าวันนี้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกหลานก็ดีอกดีใจ กว่าจะกลับมาได้ก็ เกือบ2 ทุ่มนะครับ ลูกหลานเป็นห่วงตกอกตกใจ
ห้องนั้นหน้าผู้คนนี่นะเพราะมันข้าวอย่างเล่าลงไปสนุกห้องเอารถ หน้าห้องนิด ต้องขึ้นไม่ได้ พอดีไปจอดรถไม่รู้ได้ยินเสียง มันคุยเดียวสองคนรถ
เจ้าน่ะลงต่อ
มันเมียจะไม่เห็น
มาลูกหลานก็เห็น ยายแล้วก็ดีอกดีใจ
ลาบวมลงมาแล้วเขาจะแล้ว
นี่มันลงมานี้ลงเสริมตัดเสริมลงมานี้
ไปตามกกกระบอกหลง
โอ้ ไปหามากระบอก
เดียว
เออ
แล้วสำคัญอะไรมาวันนี้น่ะ
อ่า
ว่าเมื่อกี้จ้า
เออ
ไอ้แปะเอียนตัวโผล่ไปแล้วว่าอีเมลเนี่ยพี่เห็นไหน รักว่าสงสัยพ้นพอไปตัวโผล่
เสียนพี่เสียน
โอ้ยอันนี้แดงนะบอก
ติดหัวให้สุกไว้นั่นนะ
เออมันจะเลือกที่แดง
ผู้นึงอยู่ใต้ผู้นึงนั่นนะ
ผู้ดึงโต๊ะนะก็
ย่าสองคน
อันนี้โต๊ะแล้วนะ
ชาวกกตูม สุดระทึกใจนะครับที่ยายได้หลงป่า แล้วก็ตามเจอ ลูกหลานก็ กำลังดีอกดีใจ
เราไปตกของมันนะแล้วคือเรา
กันก็เบาอยู่ยันเขาโต๊ะ
ไปจังโมงยาย ไปนะ
แล้วไอ้
โอ้
สาย 3 โมงกว่าจะ 4 โมง
เออ เอากลับมาแล้วเนาะวันนี้เนาะมีไปฉีดยาบ่ เออเช็คเสร็จแล้วยาย
เอาเรานอนสิ
ก็คะแนนยัง
ไปหาหมอ เขาของฉีดด้วยยาย เขาของแต่ได้กินบ่เจ้านั้น
อันนี้ยายสีนะครับ
มันอือไปเลยมันไม่ได้ยิน
ยายสีเชื้อคมตาราษฎรบ้านกกตูม ที่พลัดหลงเขาภูตักมอง ตอนนี้ก็ได้ตามเจอแล้วกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คำจากมือ เจ้าคำจากมือ
สุดระทึกใจยายทองมีกลับมาถึงบ้านแล้วเนาะโอ้ลูกหลานแทบจะ ใจหายใจคว่ำมาถึงแล้วเนาะ เอาลูกหลานดีใจด้วย เป็น นี่นะคนเป็นห่วงนี่สุดระทึกใจเนี่ยลูกหลานได้เห็นยายทองมีกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่างปลื้ม ดีอกดีใจนะครับลูกหลานที่เห็น ยายหลงป่าภูตักมอง หลงภูตักมองบ่ยายทองมี เอากลับมาแล้วนะโอ้ลูกหลานสุดดีอกดีใจแล้วตอนนี้มาถึงแล้วยาย ขอแสดงความ ยินดีกับ ชาวบ้านกกตูมนะครับ ที่เห็น ยายทั้งสองได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยลูกหลานก็ ดีอกดีใจ สำหรับยายทองสีกับลูกหลานก็ได้มาเจอกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นนาทีระทึกใจ การกลับมาของยายทองสีก็มาถึงบ้าน มาถึงอ้อมอกของลูกหลานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ยินดีด้วย ทำเอาตกอกตกใจกันทั้งหมู่บ้านนะครับ กว่าจะตามหายายทองมีเจอ สุดระทึกใจจริงๆ นะครับ ก็ขอยินดีด้วยนะครับ ขอแสดงความดีใจกับยายทองสี ยายทองมี ที่กลับมาถึงบ้านด้วยความปลอดภัย สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดี